ว่ามีคนมาเก็บข้าวของออกจากบ้านแม่ฮันนี่แต่เราให้ชัดๆพูดดังๆพูดชัดๆพูดดังๆนะเก้าเก้าได้จะสิ่งดีเก้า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 
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมทางช่อง YouTube นะครับผมบ่าวศักดิ์คักอโรจ Channel นะครับผมพี่สุภพรน้องนาเดียนะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมนะครับผมเดินทางมาที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสาน นะครับผมวันนี้เรามาตามโค้งสุดท้ายนะครับผมวันนี้ก็วันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม กับ การขอโชคขอลาภกับแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเคยได้มาขอกับ แม่นอมนะครับผมให้แม่นอมเป็นคนสื่อกับแม่ฮันนี่ศรีอีสานทำพิธีวันนั้นนะครับผมปรากฏว่าจับปิงปองได้เข้าเลขเพื่อนบ้านสามตัวเลยนะครับท่านผู้ชมครับสามตัวตรงๆนะครับผมก็ถือว่าแม่ฮันนี่ศรีอีสานให้โชคเรานะครับท่านผู้ชมครับก็เดี๋ยวเรามาลุ้นต่อกับรัฐบาลไทยนะครับผมหนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมใครเห็นคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์นะครับผมขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆนะครับผมขอให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภ ทุกท่านเลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาตามให้ เอฟ ซี เป็นโค้งสุดท้ายนะครับแล้วก็อย่าลืมสลับตัวเลขแนวทางสำหรับที่มาขอต้นงวดนะครับผมแล้วก็วันนี้ นะครับผมแล้วก็อีกวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับยังไงก็ฝากท่านผู้ชมนะครับแนวทางดีๆแนวทางเด็ดๆนะครับผมแล้วก็การขอโชคลาภทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมขอให้แม่นี่ศรีอีสานขอโชคขอลาภให้เรานะครับผมว่าจะเป็นคุณยายปากแดงปู่ดำที่อยู่ตรงนี้นะครับผมขออนุญาตเด้อครับผมขออนุญาตใครทำมานี่นะครับผมขอให้ เอฟ ซี ของช่องบ่อสักข้าวโรดมีโชคมีลาภด้วยกันนะครับผมท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราไปสอบถามแม่นอม ด้วยกันเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับไปกันเลยครับ ครับผมวันนี้ก็มาถึงแม่นอมแล้วสวัสดีครับผมสุภพรนะครับ วันนี้บรรยากาศโค้งสุดท้ายเนาะมาตาม เอฟ ซี สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
วันนี้ก็มี
งวดที่แล้วเนี่ยมาจับปิงปองได้เข้าเพื่อนบ้านสามตัวเลย เออ วันนั้นนะวันที่ทำพิธี ตอนเด็ก ผมก็ไม่เป็นไรครับวันนี้เรามาตามโค้งสุดท้ายเนาะ นะครับผมของงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับผมเป็นยังไงบ้างแม่มีความฝันไหมครับฝันดีไหมครับแม่
อ๋อฝันดีค่ะ
อืม
ฝันว่ามีคนมาเก็บข้าวของออกจากบ้านแม่ฮันนี่แต่เรามีโซฟาอันหนึ่งเพื่อนบอกว่าเพื่อนขอ
ครับผม
โซฟาอันใหม่อันสวยด้วย
โซฟา
จ้ะโซฟา
อ๋อ
อยู่ในบ้านนี่แหละ
ครับผม
จ้ะเขาเก็บออกไปก็ถือว่าเออมันจะได้แต่สิ่งดีๆเราก็คิดว่ามันอาจมันจะได้แต่สิ่งดีแน่นอน
ฝันว่าได้เก็บของเก่าออก
จ้าใช่ของเก่าของใหม่จะมาจ้ะใช่
เอาของใหม่ใส่ อ๋อ
ของใหม่จะมา
ครับผม
จ้ะของใหม่จะมา
ตัวนี้เรา
จ้ะ
ไปขอต่องวดเนาะถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วกันนะครับผมของงวดนี้นะครับผมขอให้
จ้ะ ใช่ วันนี้เป็นโค้งสุดท้ายนะ
โชคมีลาภ ใช่ครับ
วันอาทิตย์หวยออก
เรื่องของโชคลาภความเชื่อนะครับท่านผู้ชมนะครับ แม่นอมฝันว่าได้เก็บของ
วันพีชรวยๆ
ลงจากบ้านนะครับผม บ้านหลังนี้ของแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับแล้วก็เอาของใหม่เข้าใส่ นะครับผมยังไงก็ฝากท่านผู้ชมเป็นแนวทางนะครับผมเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเดี๋ยวมาดูว่าแม่นอมจะทำพิธีตรงนี้จะมีการสื่ออะไรหรือเปล่า นะครับผมแต่ที่แน่ๆเราได้ความฝันแล้วนะครับผมมาดูกันว่าจะมีการสื่อสารอะไรกันหรือเปล่านะครับ
มีทูบก็อยู่ตรงนี้โค้งสุดท้าย
อ๋อ
จ้ะตรงแม่ฮันนี่ศรีสาร
เลขธูปโค้งสุดท้ายได้แล้วท่านผู้ชมนะครับ
อืมปังปัง
ดูดีๆนะท่านผู้ชมนะครับเผื่อมีตัวเลขอะไรให้เราเห็นนะครับผม วันนั้นเห็น เอ ซี บอกว่าเห็นตัวเลขอยู่ตรงนี้นะครับผม ไม่รู้เป็นเลขอะไร
เดี๋ยวเติมน้ำมันตะเกียง สาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้เติมน้ำมันตะเกียงให้ลื่นให้ไหลมีชีวิตมีแต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยเด้อ เติมแล้ว สาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ปู่ดำคุณยายปากแดงแม่ฮันนี่ศรีสารเมื่อนี้มาขอโชคลาภโค้งสุดท้ายเด้อแม่ฮันนี่ศรีสารกับคุณยายปากแดงกับคุณตาดำเมื่อนี้ก็มีน้ำเปล่าน้ำแดงมีพวงมาลัยมาให้เหมือนเดิมเติมน้ำมันตะเกียงมีแต่สิ่งดีๆความมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยขอเปิดทิศเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภขอให้ได้สามตัวตรงๆปังปังเฮงเฮงรวยปิงปองยิบใส่มือนี่ก็ให้กระเด็นใส่มือที่ให้เลขวันเสียชีวิตหรือวันเกิดหรือวันจากไปหรือวันอย่างกระส่างขอให้ได้แต่สิ่งดีมั่งมีสีสุขจะให้เบิ้ลหรือจะให้หามก็ตรงที่แม่ฮันนี่ศรีสารเนาะ สาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ปู่ดำคุณยายปากแดงแม่ฮันนี่ศรีสารเมื่อนี้ก็มาขอโชคลาภตรงนี้ขอเปิดทิศเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภขอให้ได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยขอเงินก็ให้ได้เงินของานก็ให้ได้งานขอให้ประสบความสำเร็จมีแต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยแม่ฮันนี่เพิ่นบอกว่าเพิ่นดีใจดีใจได้กินตำบักหุ่งสองมื้อนี้ถูกใจเพิ่นมากเลยซื้อมาแบบมีตอนประแดกหาตอนทุกมื้อทุกมื้อรสเข้มข้นมื้ออื่นนี่ก็สิจัดเต็มมีทอดไก่มีส้มตำข้าวเหนียวส้มตำให้เหมือนเดิมขอให้ได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวย ขอเงินให้ได้เงินของานให้ได้งานให้ประสบความสำเร็จมีแต่ความมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยสามตัวตรงๆด้วยในนี้และลูกปิงปองเหมือนกันให้ได้สามตัวตรงๆสองตัวร่างให้ปาฏิหาริย์จงมีจริงขอให้ปังๆจะตั้งไว้นี้ก่อน
อืม สาธุครับสาธุ
ตั้งไว้
ตรงนี้ก็ได้แม่ตรงนี้ก็ได้อยู่ยังไงแม่มีความรู้สึกยังไงเหมือนแม่จะให้ไหม
จ้ะ
วันนี้
มีความรู้สึกว่าเหมือนแม่ฮันนี่จะให้โชคลาภก้อนใหญ่ๆโตๆเพราะฝันบอกว่ามีคนเก็บข้าวเก็บของของเก่าๆออกจากตรงนี้หมด
อืม
แล้วก็มีโซฟาอันนึงเพิ่นว่าขอไว้เนี่ยอันนึงเพิ่นว่าเออเดี๋ยวก็หยิบตกมาให้แต่มันก็เป็นเหมือนยังไม่ได้แกะเลยหุ้มพลาสติกเรียบร้อยก็ถือว่าเราจะได้โชคก้อนใหญ่ๆโตๆขอให้ปังๆเฮงๆรวยๆวันนี้สุพินเหมิจิตรชื่อจริงชื่อสุพินเหมิจิตรชื่อเล่นหรือในวงการของ
อืม อืม
นักร้องหมอลำคือฮันนี่ศรีสารขอให้ดวงวิญญาณของฮันนี่ศรีสารจงบันดลบันดาลขอให้ได้โชคลาภก้อนใหญ่ๆโตๆขอให้ปังๆเฮงๆรวยๆคิดสิ่งไหนให้ได้สิ่งนั้นขอเงินให้ได้เงินของานให้ได้งานขอให้มีแต่ความมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีและตลอดไปถ้าดวงวิญญาณของฮันนี่ศรีสารหรือว่าสาครสอนรักหรือดวงวิญญาณทุกดวงอยู่ตรงนี้ขอให้ปรากฏกายถ้าอยู่ตรงนี้ก็ขอให้ เห็นเลขสามตัวตรงๆสองตัวร่างขอให้เฮงเฮงรวยรวยปังปัง สิ่งไหนที่ขอไว้เราจำได้เสมอว่าเราจะอะไรมาให้แม่ฮันนี่ศรีสารกับปู่ดำกับคุณยายปากแดงแม่ฮันนี่ศรีสารจิตใจคนเราทำดีคิดดีได้แต่สิ่งดีๆขอให้มั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวย ปู่ดำกับแม่ฮันนี่ศรีสารหรือคุณยายปากแดงจะให้ตัวไหนขอให้เอ่ยปากหรือ ให้ลูกปิงปองกับ ธูปตัวนี้ขอให้ได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขนาชาริติความมั่งมีสีสุขนาชาริติข้าวของเงินทองไหลมาเทมานาชาริติขอให้ทุกคนมีแต่ความมั่งคั่งและร่ำรวยขอสิ่งไหนให้ได้สิ่งนั้นขอให้มีแต่สิ่งดีๆเพื่อนบอกว่าพระเพื่อนบอกว่า ฝนตกน่ะมันจะตกไม่ให้ทั่วถึงมันจะไม่ตก เป็นเดือนทุกเดือนทุกวันมันไม่ใช่แต่สักวันหนึ่งเดี๋ยวมันก็หล่นมาหาถึงเราเหมือนเดิมฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอขอให้ทุกคนได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยขอสิ่งไหนให้ได้สิ่งนั้นขอเงินได้มาเนี่ยขอเงินขอโชคลาภก้อนใหญ่ๆกับแม่ฮันนี่ศรีสารกับปู่ดำกับคุณยายปากแดงนะ กระซิบข้างหูไหน กระซิบข้างหูแน่ เว้าแน่ว่าให้ฟังแน่ว่าตัวใดเว้าให้คุณยายกับคุณตาฟังแน่ว่าให้ตัวใดเว้าดังๆเอิ้นดังๆก็ได้พินเอ้ยเว้าดังๆก็ได้เอิ้นดังๆก็ได้ยายบ่ค่อยได้ยินกระซิบบ่ได้ดอกยายบ่ค่อยได้ยินเด้อยายไม่ค่อยได้ยินนะยายเป็นคนแบบโน้นละมาทางโน้นทางสุรินทร์เว้าภาษาอีสานบ่ค่อยชัดต้องพูดภาษาไทย พูดให้ชัดๆพูดดังๆพูดชัดๆพูดดังๆนะ พูดชัดๆพูดให้ดังๆพูดชัดๆพูดให้ดังๆอยู่ตรงไหนตอนนี้อยู่ชั้นไหนอยู่ตรงไหนอยู่ชั้นไหนคะอยู่ตรงไหนอยู่ชั้นไหนไหน อ๋อชั้นเดิมเนาะชั้นเดิมที่ให้ไปวันนั้นอยู่ชั้นเดิมนะชั้นที่ให้ไปวันนั้นอยู่ชั้นเดิมนะคะเก้าบ่ โอ้เก้า เก้าบ่เออเก้า
อ้าว เลขทูปมาเก้าจริงๆท่านผู้ชม
อืม เก้าอืมเพื่อนบอกว่า ฮันนี่ศรีสารอยู่ชั้นที่เก้านะเก้าเหมือนเดิม เก้าคือเก้าบ่ เก้าเหมือนเดิมเก้าคือเก้าบ่เก้าเหมือนเดิมเก้าคือเก้าบ่เก้าเหมือนเดิมโอ้อยู่ชั้นที่เก้า ฮันนี่ศรีสาร หรือดวงวิญญาณของฮันนี่ศรีสารใส่ชุดสีขาวขึ้นไปอยู่บน จะเป็นชั้นตอนนี้แม่ฮันนี่ศรีสารหรือสุพินเหมิจิตขึ้นไปอยู่ชั้นที่ อากระซิบพูดดังๆพูดให้คุณยายฟังดังๆพูดให้คุณตาดำฟังดังๆนะพูดดังๆ อ๋อ เก้า
ครับผมไม่ใช่ไม่ใช่ท่านผู้ชมครับผมเป็นการสื่อ
นะยังไงก็เก้าเหมือนเดิม ยังไงก็เก้าเหมือนเดิมนะยังไงก็เก้าเหมือนเดิมนะแต่ฮันนี่ศรีสารมันบอกว่า วันจากไปของฮันนี่ศรีสารนี่
อืม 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 ไปไหนเนาะท่านผู้ชม
วันนี้มาขอโชคลาภตรงนี้ขอให้เปิดที่เปิดทางเปิดโชคเปิดลาภบารมีแม่ฮันนี่ศรีสารนะ เมื่อนี้มาขอโชคลาภตรงนี้ขอให้ได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขจะให้ตัวไหนจะให้เบิ้ลหรือจะให้หามหรือจะให้ยังไงก็ให้อยู่ในลูกปิงปองขอให้ได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขขอเงินได้เงินของานได้งานให้ประสบความสำเร็จความมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวย อืม สาธุสาธุสาธุพี่เอ้ยขอโชคขอราบเพื่อนบอกว่าขออย่างกระสร้างมันไม่ได้มาโดยง่ายมันก็ไม่ใช่เราได้มาโดยง่ายเหมือนกับง่ายเกินไปขอได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขฮันนี่สีสารหรือสุพินเหไม่จิตขอได้แต่สิ่งดีๆแม่ฮันนี่สีสารกับปู่ดำบอกว่าคุณสองคนนี้เป็นคนดีมากเลยนะ
ครับผม
ทำอะไรอยากทำหรือพูดอะไรตามความมั่นสัญญาคุณสองคนนี้เป็นคนดีนะชีวิตคุณจะรุ่งเรืองนะคุณจะได้โชคลาภก้อนใหญ่ๆโตๆแต่สักวันหนึ่งรอสักหนึ่งนะฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอคุณยายกับคุณตาดำและคุณแม่ฮันนี่ศรีสารเพราะว่าคุณไม่เคยทิ้งไม่เคยเงินหายจากแม่ฮันนี่ศรีสารแม่ฮันนี่ศรีสารเพิ่นบอกว่าพูดจริงทำจริงตาดำคุณยายปากแดงแม่ฮันนี่ศรีสารจะให้โชคให้ราบก้อนใหญ่ๆโตๆแล้วคุณมาตามความมั่นสัญญานะที่คุณพูดไว้อย่าลืมสัจจะและวาจานะสัจจะและวาจาตรงนี้ให้มีจริงสิ่งไหนที่ทำได้ก็ทำไปสิ่งไหนที่ทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำคนเราเมตตาจิตเมตตาทุกคนเรามีทุกคนแต่แม่ฮันนี่ศรีสารกับปู่ดำบอกว่าจะให้โชคลาภก้อนใหญ่ๆโตๆแล้วต่อไปนี้ช่างแม่ฮันนี่สืบสารกับปู่ดำกับคุณยายปากแดงเจ้าที่เจ้าทางตรงนี้ชอบคุณมากๆชอบตรงที่คุณพูดบอกว่าคุณพูดอะไรคุณทำอะไรคุณจะพูดอะไรคุณทำอะไรคุณก็ทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
แต่คุณเป็นบารมีที่ดีที่สุดเลยเป็นจิตใจที่ดีงดงามทุกสิ่งทุกอย่างนะไปไหนมาไหนคุณไปนั่นไปนี่ไปนี่ไปนั่นเขาดูแลคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะคุณไปขอตรงนั้นตรงหลวงพ่อหลวงพ่อหลวงตาหลวงยาย
ครับผม อืม
ดีทุกสิ่งทุกอย่างนะ
ครับผม
แต่คุณอย่าลืมตรงที่บอกว่าถ้าจะเดินเข้าไปตรงไหนแต่อย่าลืมบอกแม่ธรณีข้างหน้าก่อนนะเดินเข้าไปไหนก็ช่างคุณต้องบอกว่าผมมาขอเปิดทิศเปิดทางให้ลูกด้วยนะลูกมาขอตรงนี้แผ่เมตตาลูกด้วยองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนั้นมันมีทุกที่ทุกทางนะคุณเดินเข้าไปคุณมีน้ำขวดหนึ่งให้เพื่อนนะ
ครับ
องค์พระแม่ธรณีแล้วธูปสิบสองดอกเทียนหนึ่งดอกนะจุดบอกแม่ธรณีที่ตรงไหนก็ช่างเดี๋ยวเขาจะเปิดให้คุณเองนะเปิดทิศเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภเปิดแต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขคุณอย่าลืมนะที่คุณสัจจะและวาจาบอกไว้ตรงแม่
ครับ
ค่ะ
ฮันนี่สีสาร
ครับผม
ได้ค่ะ
ครับผม
แม่ฮันนี่เพื่อนบอกว่าย้ำไม่มีอะไรมีแต่สิ่งดีๆมอบให้นะวันนี้แต่จิตวันนี้ไม่สงบนะแม่ปูดำ
ถ้าเข้าสามตัวจัดเลย
เข้าสามตัวมา
นะ
เข้าสามตัวจัดเลย
เลยครับ
โอเค
ได้มาแล้วครับ โอ้
ฮะ
ได้เลขหก
อ่าหกมาแล้วค่ะ
เลขหกหรือเลขเก้านะครับผู้ชม เลขหก
หกหก
หกกับเก้า
เป็นเลข
หก
ตัวเดียวกันจ้ะ
เก้าก็ได้หกก็ได้
จ้ะเก้าก็ได้หกก็ได้
เป็นเลขหก
อ่าอีกตัวหนึ่งเอาส่งตัวล่างก่อนนะคะ สาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีมีจริงขอได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุข ขอเงินให้ได้เงินของานให้ได้งานให้ประสบความสำเร็จหน้าชาริติข้าวของเงินทองไหลมาเทมาหน้าชาริติมีแต่ความมั่งคั่งหน้าชาริติมีแต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขแม่ฮันนี่ศรีอีสานมันบอกว่าขึ้นขึ้นไปแล้วนะใส่ชุดสีขาวที่คุณเอามาให้ดีใจมากไปปฏิบัติข้างบนนะชั้นที่เก้าชั้นที่เก้าอย่าลืมนะชั้นที่เก้าชั้นที่เก้านะอย่าลืมชั้นที่เก้าชั้นที่เก้านะ
แล้ว เก้าโอ้หกห้า นะ
ห้า
หกห้า
ห้า เอาลงองค์เหมือนเดิมเนาะ หกห้า เก้าห้าก็ได้หกห้า นี่นะคะ ห้าทีนี้เลขสามตัวตรงตรงปังปัง ขอให้ได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีเสียสุขขอเงินได้เงินของานได้งานขอสามตัวตรงๆเด้อฮันนี่ศรีอีสานขอให้ปังปังเลขสามตัวนี้หยิบมาครั้งเดียวครั้งเดียวนะขอให้ได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวย
มาแล้วครับมาสามตัวเลยท่านผู้ชม เจ็ดห้า
ห้า
เก้า
เก้าหกเก้า
เก้าเก้าครับผม
ห้าเก้าอ้าว
ฮะ
ตรงกันเด้อเนี่ย
เออ
ไข่กันเลย เจ็ดห้าเก้า
เก้าเจ็ด เจ็ดห้าเก้า
ชัดปะชัดปะ
ชัดชัด
อ่ะเขียนไว้ก็ได้
ตรงกันเลยนะท่านผู้ชมนะครับ
นี่นะคะ
โอเค
สาธุสาธุขอให้ได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสุขร่ำรวย
โค้งสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับผมเจ็ดห้าเก้านะครับผมปิงปองนะครับ แล้วก็ หกห้านะครับท่านผู้ชม
จ้ะ
สองตัว นะครับเลขปิงปองนะครับผมอย่าลืมอย่าพลาดนะครับผมงวดที่แล้วออกเพื่อนบ้านไปสามตัวตรงๆนะครับ
จ้ะ ทีนี้เราไปดูเลขธูปกัน
เลขทูปเลขอะไรครับแม่
เก้าหกเก้า
เก้า
หกเก้า
เก้าหกเก้าเหรอคะ
ค่ะ
ไม่ใช่ห้าเหรอลูก
ฮะ
ไม่ใช่ห้าเหรอลูก
หกค่ะแม่
ลูกเหรออ๋อเพิ่นก็ให้ตามที่เพิ่นบอกมาสาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้แม่ฮันนี่เพิ่นบอกว่าอยู่ชั้นไหนเพิ่นก็บอกว่าธูปตัวนี้ก็แตกมาจริงๆนะเพิ่นอยู่ชั้นที่เพิ่นบอกให้นะลูกนะแต่ละคนนะเพิ่นก็บอกว่าอยู่ชั้นไหนแม่ฮันนี่อยู่ชั้นไหนกระซิบข้างหูกับปู่ดำใช่ชั้นเก้านะ
อืม ชั้นเก้า เออ
มันตรงเลยนะคะ
ตรงเลยครับผม
ตรงที่ชาตรง
ถ้าเป็นเลขเก้าทั้งหมดเลยก็ได้เลยนี่เพราะหกกับเก้าตัวเดียวกัน
จ้ะ
อืม
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างคนเรานะ ไม่เคยคิดว่าปาฏิหาริย์ตรงนี้จะมีจริงมันก็มีจริงนะขอทุกคนได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขแม่ฮันนี่สีสารเพิ่นขึ้นไปปฏิบัติธรรมเพิ่นใส่ชุดสีขาวที่ลูกเอามาให้มานะ
อ
ลูกสองคนเอามาให้แม่ฮันืนี่สีสาร
ม ครับผม
แม่ฮันนี่กระซิบข้างหูบอกปู่ดำบอกว่าไปอยู่ชั้นที่ไหนบอกตรงๆลูกก็บอกมีแต่บอกว่าอยู่ชั้นที่เก้าจ้ะพ่อ
อืม
ถามข้างไหนก็บอกอยู่ชั้นที่เก้าจ้ะพ่อนะขอให้ทุกคนได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขวันอาทิตย์นี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆแล้วอย่าลืมนะลูกนะมาร้องมารำก่อนเข้าพรรษา
อืม ครับผม ครับ
ขอได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยขอเงินได้เงินของานได้งานประสบความสำเร็จ
ไว้เข้าสามตัวตรงๆนะแม่เด้อ
เก้าหกเก้าเนาะเก้ากับหกมันอยู่กลางๆมันก็ตัวเดียวกันนะลูกเนาะ
ครับผม
ขอทุกคนได้แต่สิ่งดี พิน พินเอ้ย สาครสารรัก สุพินเหมิจิตวงวิญญาณตรงนี้ขอเปิดที่เปิดทางขอให้ทุกคนได้แต่สิ่งดีๆทุกคนก็ขออยากได้เงินได้ทองอยากไปได้ใช้หนี้ใช้สินทุกคนตอนนี้กำลังลำบาก ขอให้นี่ฮันนี่ศรีสารหรือสุพินเหมิจิตถ้าลุงเวนยานทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้าสุขขอให้สุขยิ่งขึ้นไป ฮันนี่ศรีอีสานเพื่อนบอกว่าขึ้นไปอยู่ชั้นที่เก้านะวันนี้หรือ โชคชะตาบารมี ยังมีเก่าคือเก่า จังใดจังใดก็ยังมีเก่าคือเก่าบ่ยังมีเก่าคือเก่าเนาะเก้าเก้าขอให้เก้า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 ได้จะสิ่งดีเก้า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 ต่อไปเก้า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 อ่ะกระซิบข้างหูคุณยายหน่อยกระซิบกระซิบข้างหูหน่อยสิจ๊ะ เก้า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 โอ้เก้าเก้าโอ้ได้ยินแล้วจ้ะได้ยินแล้วนะคะคุณตาคุณยายได้ยินแล้วขอทุกคนได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยวันนี้แม่ฮันนี่ศรีสาร ให้โชคให้ราบเปิดที่เปิดทางขอได้แต่สิ่งดีบารมีตรงนี้ขอจงเปิดฟ้าจงเปิดเทวดาจงเปิดห้าหูสี่ตาจงเปิดนาชาริติข้าวของเงินทองไหลมาเทมานาชาริติขอให้ทุกคนมีแต่ความมั่งคั่งและร่ำรวยนาชาริติขอให้ทุกคนได้แต่สิ่งดีๆปังปังเฮงเฮงรวยถ้าดวงวิญญาณสุพินทุกขอให้พ้นจากทุกข์ถ้าสุขขอให้สุขยิ่งขึ้นไปขึ้นไป สร้างบารมีอยู่ตรงบนสวรรค์ชั้นฟ้าชั้นที่ที่แม่ฮันนี่ศรีสารบอกแล้วนะอ่ะแม่ฮันนี่ศรีสารกระซิบอีกครั้งอยากได้ยินอีกครั้งอยากได้ยินเหรออยากได้ยินอีกครั้งใช่ไหมคะพ่ออยากได้ยินอีกครั้งใช่ไหมอยากได้ยินอีกครั้งจ้าลูกอยากได้ยินอีกครั้งอ่ะชั้นที่ไหนลูกกระซิบข้างหูพ่อหน่อยชั้นที่เก้ากระซิบข้างหูพ่ออีกครั้งชั้นที่ไหนชั้นที่เก้าโอ้ ปังปัง
โอ้ขนลุกแล้วท่านผู้ชม โอเคนะครับชั้นที่เก้านะท่านผู้ชมนะครับ
ท้ายนี้ขอทุกคนมีแต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวย
สาธุครับผม ได้แล้วนะท่านผู้ชมนะครับผม
ปังปัง
โอเค ใครเห็นคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผม
จ้ะ เฮงๆ
เนาะ
เพราะว่าแมวปิ่นไว้ทั้งคุณ
ฮะ
เลขปิ่นไว้ข้างใน
สาธุสาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งเขาแล้วเพิ่นก็ขึ้นไปอยู่นู่นน่ะไปปฏิบัติ
โอ้
ครับ
ขอให้ได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวย
ครับผมครับครับผมครับผมครับผมแนวทางโค้งสุดท้ายวันนี้นะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะครับผมนั้นก็ขอบคุณแม่น้องนะครับผมที่ทำพิธีบอกกล่าวให้เรานะท่านผู้ชมครับก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณการรับชมของทุกท่านด้วยเฮงปังๆทุก
จ้ะ
ตัวนี้ตัวเดียวกันเลย
ท่านเลย นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับ
อืม
เนาะ
ชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับผมขอให้แม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับผมให้โชคให้ลาภของเราเด้อรวยๆกันทุกท่าน
ใช่มันตัวเดียวกัน มันตัวเดียวกัน
ตัวนี้หก
เอฟซีช่องบ่าวศักดิ์ทุกท่านเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมบ่าวศักดิ์วิสุพรลาท่านผู้ชมไปเท่านี้ครับผมสวัสดี
นี่ห้าเก้า
ห้า